เรื่องย่อละครปีศาจแสนกล พรตหนุ่มพนักงานธนาคารหน้าตาดี ที่มุมานะทำแต่งาน สมถะ และเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เคยทำตัวออกนอกลู่นอกทาง จนคนทั้งธนาคารสำนักงานใหญ่ ให้ฉายาว่าหลวงตา พรตมุ่งมั่นจะเก็บเงินแต่งงานกับชัชรี แฟนสาวที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของธนาคารที่รักและเข้าใจเขามานานหลายปี พรตจนปัญญาที่จะพิสูจน์ให้ทางบ้านเห็นว่า เขาเป็นเขยที่มีอนาคตได้ พรตปรับทุกข์กับชัชรี ถึงท่าทีสมาชิกในครอบครัวของเธอ มักจะแสดงอาการรังเกียจว่าเขาจน ชัชรีงอนว่าตนหมดหวังแล้ว จนถึงขั้นทะเลาะกันและวิ่งหนี พรตวิ่งตามแล้วลื่นล้ม หัวไปกระแทกกับแท่นหิน แล้วจู่ๆ ท่าทีของพรตก็เปลี่ยนไป เป็นร่าเริง กรุ้มกริ่ม แววตาเจ้าชู้ฉายชัด เขาชวนเธอกลับไปให้ทันทานข้าวมื้อเย็น กับครอบครัวของชัชรี ทั้งๆที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด พรตพูดจาโต้ตอบกับทุกคนอย่างฉะฉานมั่นใจ ปล่อยมุกกระจาย จนทุกคนประทับใจ เขาดูเหมือนจะเป็นพรตคนใหม่ เช้าวันต่อมา พรตก็แปลกใจที่มีเสียงลึกลับดังข้างหู แต่หาตัวเจ้าของเสียงไม่ได้ ทำให้พรตใจหาย เมื่อคิดได้ว่านั่นคือเสียงของผี ผีจึงออกมาแนะนำตัวว่าชื่อทองห่อ เป็นผีในวัง อดีตเป็นขุนนางเพลย์บอย ทองห่ออยากจะสะสมบุญ เพื่อจะได้ไปเสวยสุขบนสวรรค์สักที เขาจึงตั้งใจจะช่วยให้ความรักของทั้งคู่สมหวัง ส่วนผีทองห่อก็อดใจไม่ไหว ขอยืมร่างพรตออกเที่ยวอยู่บ่อยๆ ส่วนชัชรีชอบที่เขาเลิกเคร่งขรึมสมถะ และที่เคยทำตัวสุภาพ สำรวมกายใจกับเธอ จนน่าเบื่อ ก็กลับมาเป็นสวีทโรแมนติก หวานแหววหวือหวามากมาย จนถึงขั้นเจ้าชู้ใส่เธอ แต่ไปไปมามาเธอก็เริ่มเครียด เมื่อเขากลายเป็นนักเที่ยว มีสาวๆแปลกหน้าหลายคนที่เข้ามาทักพรตอย่างสนิทสนม ทำให้พรตเริ่มทะเลาะกับชัชรีบ่อยขึ้น พรตจึงต่อต้านทองห่ออย่างจริงจัง พยายามสวดมนต์ไล่ผี ด้วยคาถาต่างๆ แต่ก็เหมือนทำให้ทองห่อกล้าแกร่งยิ่งขึ้น เขาเข้าสิงพรตบ่อยขึ้น จนสามารถยึดร่างพรตได้ ทั้งกลางวันและกลางคืน ทองห่อพยายามบอกตอกย้ำกับตัวเองว่า สิ่งที่เขาปฏิบัติต่อชัชรีคือการให้ความรักของชัชรีกับพรตสมหวังเขาจะได้ไปสวรรค์ทองห่อใช้ร่างพรตไปเที่ยวตีกอล์ฟกับเทพและแก้ไขปัญหาครอบครัวให้เทพและอมราได้เทพและอมราขาดเขาไม่ได้จนถึงขั้นต้องขอให้พรตมาเป็นลูกบุญธรรมและจัดงานมั่นให้พรตกับชัชรีหลังจากงานมั่นชัชรีลากพรตไปเคลียร์ในสวนเรื่องหญิงทั้งหลายพรตไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดเผยความลับให้ชัชรีฟังว่าเขามีเพื่อนเป็นผีที่ช่วยให้เขาถูกลอตเตอรี่จนมีเงินสำหรับงานมั่นและเขาจะยกขันหมากไปขอเธอชัชรีไม่เชื่อจนพจน์ต้องขอให้ทองห่อออกมาแสดงตัวและทองห่อก็ไม่ขัดข้องเพราะชอบโชว์อยู่แล้วความโลภของมนุษย์ก็ทำให้ทุกคนยอมรับทองห่อแล้วต่างขอในสิ่งที่ตนเองหวังจนผีทองห่อเริ่มอึดอัดแต่ถึงอย่างไรทองห่อก็ยังเพลิดเพลินกับของเซ่นไหว้และการรำถวายของแม่พิไลและสนุกกับการได้แกล้งผู้คนแต่พรตทนเพื่อนผีของเขาไม่ไหวแล้วเพราะก็มีปัญหากับชัชรีมากขึ้นเรื่อยๆความรักความเข้าใจสมัยที่เขาจนกลายเป็นความระหองระแหงเข้าใจผิดร้าวฉานและชัชรีก็ทะเลาะกับผีทองห่อบ่อยจนหมดความเกรงกลัว แถมยังหาอุปกรณ์ปราบผีต่างๆมาแกล้งทองห่อด้วยพรตคิดจะให้ทองห่อรีบไปเสวยสุขบนสวรรค์เร็วขึ้นด้วยการปลดปล่อยวิญญาณออกจากหลุมศพพรตจะจัดการผีเจ้าเล่ห์อย่างทองห่ออย่างไร และความรักของเขากับชัชรีจะสมหวังหรือไม่ติดตามชมกันต่อได้ในละครปีศาจแสนกล ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มทางช่องสามกดสามสามค่ะปีศาจแสนกลเริ่มตอนแรกวันพุธที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ